ซุปเปอร์สตา ร์
Come te può capire chi te va bene?
สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับทัพทีมอเมริกา และ SuperStar คาราโอเกะออนไลน์ ครั้งแรกของเมืองไทย เข้าไปร้องคาราโอเกะออนไลน์
เย้
ฮะ
เย้ เย้ เย้
โอ้ชอบร้องชอบเต้นอ่ะ
ครับ
ชอบเต้นละกันdouble
เราชอบเต้น
click เลยนะคะ
เหรอ
อ่ะอันนี้นะคะก็มาอยู่ที่ล็อบบี้แล้วทีมก็กำลังส่ายตูดฟราวอันดับแรกเลยก่อนที่จะเล่นเกมนะคะตามคอนเซปต์ของเราเราต้องไปแต่งตัวก่อนไป
ครับ จะเล่นเกม
อ๋อไปที่ shop นะคะ อันนี้
คุณหมดหน้าที่เลยครับ
ไม่ต้องแล้วไม่เอา
เรื่องนี้ผมกับจอร์จถนัดมากครับผม
ครับใช่ครับ
ค่ะ
ครับผมมันมีอะไรบ้างครับคุณจอร์จช่วยผมดูหน่อยเอา beauty ก่อนแล้วกันผมอยากจะแต่งหน้าตา
นะฮะ
นี่หน้าตา
อ๋อเลือกทรงผมได้
นี่
อันนี้คือทรงแมงวัน
ทำไมครับ
ทรงแมงวันพ่อหัวเขียว
พลาสติกนี่ตาโต
พลาสติกเหรอ
โอ
นี่โอ้โห
้
บ้า
ตาเฮ้ยอันนี้เท่ว่ะเป็นโจ๊กเกอร์อ่ะไม่เอาแต่งดีๆอ่ะนี่สักใต้ตา
อ๋อสักใต้ตาอนันดาหรือเปล่า
น่ารัก อ่ะเราจะกลับมาดูหน้าแฮกันอีกทีหนึ่งเฮ้ย อันนี้แหละเลือกแค่ตายกูเอาอันนี้แหละ
การเลือกชุดเนี่ยนะครับคุณปื้มผมจะเลือกแบบเป็นเซตเพราะว่ามันจัดมาให้แล้วมันง่ายไหนลองดูครับอ๋อเฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นอะไรสายวะ ดึง ดึง
เฮ้ยดอกกุหลาบใส่ได้
ดึง
มาดูอะไรดึงดึงอะไรเนี่ย
ดึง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 ชุดนี้ละดึง
ระบบ smooth ที่สุดยอดจริงๆนะฮะ
ใช่ครับโอ้โห
โอ้โหอันดึง
เฮ้ย
ดึง
เขาให้ดูมือคุณ
นี่ ชูดูชูดิ
ชูก็
ดึง โอ้โห หมวกใส่หมวก ก็ตัดดึง ดึง เนี่ยแหละสวยแล้วอ่ะ
นี่แหละครับ
จัดการต่อเลยสวยแล้ว
ครับผมโอเคครับ
<laughs> ต่อมานะคะ มีโหมดให้เลือกเวทีในการประลองด้วย เข้าไปที่ interior นะคะ
ครับ
โอ้มีให้เลือกมากมาย
อ๋อนี่ก็คือแบบสมมุติว่าเวลาคนอื่นมาจอยเราใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อก็จะเป็นเวทีที่ใช้แข่ง
ครับ
ลองดูซิว่ามีอะไรบ้าง
เฮ้ยจอด
เอ้า
เต้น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 
ใครเกิดรุ่นเราก็จะทันดูนะฮะ
เต้น
เอาอันนี้แหละ เอาอันนี้แหละ
อันนี้แหละครับผม
เฮ้ยทัพทีมครับเราเลือกซื้อชุดกันตั้งนาน
ครับ
ค่ะ
เราไม่มีตังค์ครับ
เอาโถ
คือเกมนี้เนี่ยจะมีเงิน 2 แบบหลักๆ Starling ก็คือเงินที่ได้จากการเล่นเกมทั่วๆไปซึ่งก็จะมีเอามาใช้ซื้อของได้เหมือนกันแล้วก็จะมี cash สำหรับคนที่เติมเอาที่แบบว่าอยากได้จริงๆชอบมากๆอะไรอย่างเงี้ยส่วน
ค่ะ
ครับ
Ruby เนี่ยนะครับก็คือโบนัสพิเศษจากการเติม
ค่ะ
cash นั่นเอง
อ๋อย้ายไปที่ห้องคอนเสิร์ต นี่ห้องคอนเสิร์ตอันนี้น่ารักจังเลยอันนี้สั่งให้นอนเนี่ยเขาก็จะนอน
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอนอนก่อน
อุ้ย
เฮ้ย
ลงไปก่อนสิวะหมุนยังไงวะนี่ไง
ไม่ได้ สีอะไรพี่ปื้ม
สีขาว
โอเค นี่ก็เป็นห้องของเราที่สามารถตกแต่งได้ด้วยเหมือนกัน
อ๋อแต่งได้หมดเลย
และในห้องนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะให้เพื่อนๆหมู่มวลเนี่ยมาอยู่ในห้องของเราได้ด้วยเขาถึงบอกไงว่าร้องเป็นหมู่คณะ featuring อะไรได้ อันดับแรกเลยนะคะ
อ๋อโหมดก่อน
เราไปเลือกโหมดกันก่อนค่ะ Battle Karaoke ก็จะมีโหมดคาราโอเกะโหมดร้อง
อ๋อ
ด้านขวามือเป็นโหมด dance นะคะ โหมดเต้น โหมดร้องนะคะ ประกอบไปด้วย 4 โหมดย่อยด้วยกัน นั่นก็คือ Battle Karaoke นะคะ หรือว่า Battle Karaoke แบบ Expert
อ๋อจะยากกว่าต่างกันยังไงครับอันนี้
ต่างกันตรงที่ว่า ต่างกันยังไงอะ
อ๋อคือต่างกันตรงที่ว่า Expert มันจะมี pitch คือระดับโน้ตสูงต่ำครับและระบบการ
พี่คือ
timing การลากเสียงให้ตรง
คำถามก็คือคุณจอร์จรู้แล้วคุณมาถามดิฉันทำไม
ก็ทีแรกผมถามส่งไปให้ครับ
โหมดต่อไป duet คาราโอเกะร้องคู
อ๋ออันนี้ร้องบ่อยๆจะผอม
่ ทำไมคะ
ไดเอทครับ
ใช่ diet Challenge SuperStar นะคะคืออะไร มองที่กล้องตัวใหญ่ตัวนั้นแล้วร้องเพลง ผู้ฟังจะตัดสินเพลงของคุณเองใครที่น้องพุทธเดชอุดมทำบ่อยๆ
งั้นเราจะไม่เลือกโหมดนี้ครับ ทีนี้ผมก็มาที่ Song Booking นะครับหรือว่าแปลเป็นไทยว่าเพลงกำลังหนังสือ แล้วก็โอ้โหมีเพลงมากมาย
จองเพลงจองเพลงเอานี้แหละ
หรือว่าเอาลิงหันหน้าดิ
Under Barack Obama
บ้า
บามาบามา
มา งั้นเอาลิงหันหน้าดีกว่ามา
ก่อนหน้าที่เราจะเริ่มร้องเพลงเนี่ยนะคะ เรามาดูระบบนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ กับเว็บแคมที่สามารถ record ได้เลยนะคะเอายังพร้อมนะ กดสตาร์ท
อ่าฮะเย่เย่อ่าฮะอ่าฮะเย็นอ่าฮะเย่ อ่านว่าอะไรวะ
No cloud in my storm. Let it rain, I handle the flame.
เย่ เย่เย่
Come down like a down,
เป็น
cause we gone.
ก่อน เย่
Yeah, we look a fellas, we fly higher. Then when there is we find it better. You know me.
เย่เย่อ่านไม่ออกพิซซี่ เอ๊ะ
Be a rainy day, day.
ต่อ กูยังอยู่กันคันเมื่อกี้อยู่ เลย
Rain man is back with the rain sunshine. Behind the way yet, you have my heart.
โอ้โห โอ้โหดนตรีใหญ่เร็ว
Be the bar. Maybe in magazine, but you'll still be my star. Baby, 'cause in the dark, you can see shiny cars, and that's it, you need me there.
กับเธอฉันจะแชร์ตลอดเพราะว่าเหมือน
With you, I always share. Because when the sun shines, we shine together.
พระอาทิตย์ขึ้นเราก็ขึ้นพร้อมกัน
Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Take it out, stick it out till the end. Now that's raining more than ever. Now that we still have each other. You can stand under my umbrella.
อย่าร้องถูกดิว่าร้องถูกมันไม่ตลก
You can stand under my umbrella. เอาล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็พร้อมที่จะมา battle กันแล้ว เดี๋ยวทัพทีมกับจอร์จและปื้มอิสระเนี่ย จะมาแบ่งทีมกันเป็น 2 ทีม ใครมีทัพทีมอ่ะ win อยู่แล้ว
Ready
นี่
Ready
ทุกคนก็พร้อมแล้วนะคะทัพทีมก็
Ready แล้ว
ready แล้วนะ
ไปไปไป
อ่ะกด record
อ่ะครับนี่เรามาร้องคาราโอเกะ
เป้าเป้าเป้า
ระดับยากสุดใช่ไหมครับ ไม่ยากสุดผมไม่ร้องนะครับ
อันนี้ expert ครับ
ร้องครับดีมากครับ
แม่ผมนี่ฟังคาราบาวมาตั้งแต่เด็ก
อ๋อเหรอครับเป็นไงบ้างครับ
ร้องไม่เป็น
อ่ะครับเนื้อจะมาครับ3 2 1
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไอ้ไข่นุ้ยลูกทักษิณลูกหล่อไม่ชอบเพลง hardcore ชอบเพลงคาราบาว ได้แฟนเด็กแนวสายเดียวแต่อยู่กันเดียวเดียวก็ออกกายน้ำเน่า บอกกันไปก็ตายเปล่าเปล่าเบื่อแล้วคาราบาวอยากจะโมเดิร์นดอก
คน
จนก็เลยไม่ยิ่งใหญ่น้ำตาตกในรักมาสุดรักสัญญาหน้าฝนมันเก่าหัวควายต้องเศร้าสาวเจ้าล้างบาง ผู้หญิงทุกคนเอาแต่ใจน้ำตาตกในตบมือข้างเดียวเรื่องง่ายๆที่ผู้ชายไม่รู้แต่ผู้หญิงเขารู้ผู้ชายไม่เกี่ยวความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวราน
เอาไอ้กินไปเก็บทีนี้
ร่มเข้าใจคนเหงาเมื่อสายตาเศร้าส่งไปทักทายกันหนุ่มขอเพลงบ่าวสาวก็ขอเพลงบานหนุ่มร้องเพลงบ่าวสาวก็ร้องเพลงบานดอกรักที่บานณ ตะวันแดง
เป็นไงล่ะผมที่สอง
กูได้ที่สามอ่ะ
เป็นไงล่ะผมที่สอง
กูไม่โหลอ่ะ
อย่าพูดแทรกอย่าพูดแทรกอย่าลืมสโลแกนซุปเปอร์สตาร์เพลงเดียวไม่เคยพอ
งั้นจัดมาอีก8เลย
เพลงตัดสินแล้วนะเพลงตัดสินแล้วนะ
จบดุริยางค์ก็ใช่ว่าจะสู้ทัพทิมได้นะ
ไอ้ยา
เพิ่มกูเอาจริง
โอเค
อ่ะคน record ด้วย
โอ้
record
โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้
Caught in a bad romance. Oh, caught in a bad romance. Ra ra ah ah ah, Roma Roma my gaga, oh la la. Want you bad romance. ช่วยหน่อยแล้ว
อ่ะ
Roma Roma my gaga, ooh la la. Want your bad romance.
คะแนนนี้นะครับ
Crazy walk
คะแนนที่
fashion baby work and move that bitch crazy walk
คะแนนสูสีกันจริงๆตอนนี้ทัพทีมคะแนนตามขึ้นมาครับเป็น
Passion baby work it I'm a freak bitch
โอ้ตามขึ้นมาแล้วครับเป็น72-71โอ้โหเป็น72-72ครับตอนนี้เสมอกันแล้วครับ
I want
ไอ้ด้วยมันไม่ร้องแล้ว
I don't wanna be
ไอ้พวกมันพลาดว่ะแม่งไม่ร้องแล้ว
โอ้โหโอ้โหโดนนำขึ้นไปแล้วครับโดนนำขึ้นไปแล้ว
And I wanna be friends.
มีการโจมตีครับมีการโจมตีจากทีม
I don't wanna be
ทีมเราโดนนำไปแล้วครับเป็น
friends.
80-79แหมอะไรมันจะ
I don't wanna be friends. Want you bad romance.
อ้าวทีมเรากลับขึ้นมา
Want you bad romance.
แล้วครับ
I want your love.
โอ้โค้งสุดท้ายโค้งสุ ใช่ครับโค้งสุดท้าย
Bad romance.
สูสีกันจริงๆสูสีกันจริงๆสูสีกันจริงๆทีมจอมเบียดกันไปทีมเราเบียดกันไปทีมจอมเบียดกันไปแล้ว
กูสงสารมึงว่ะ มึงร้องไม่ได้มึงไม่ต้องเขย่าได้ไหมก็ได้
ทีมจอมเบียดกันไป
ลาลาลา
เดี๋ยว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 
ลาอูลาลาอาอากากา
เดี๋ยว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 
ลาโลแม่
เดี๋ยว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 
เล่นน้ำมันกา
โนแมน
แหมทีมเราชนะครับโอ้ยทีมเราแพ้
น้ำมันลูเมอาลา
เฮ้ยเดี๋ยวจะได้มึง
แหม ร้องเป็นหมดร้องถูกหมดเจอทีมเราร้องเลยดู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 
อย่าว่าแต่ร้องเลยปื้มอ่านกูยังอ่านไม่ออกเลย
นอกจากที่เราจะร้องเพลงเพราะๆกันอยู่ที่บ้านแล้วนะคะยังสามารถแชร์คลิปวิดีโอที่เราเพิ่งอัดไปเมื่อกี้เนี่ยก็สามารถที่จะมาดูกันได้ว่าที่เราอัดไปเมื่อกี้นะเป็นยังไงบ้าง ที่มาดูผลงานนี่นะคะง่ายมากๆเลยอัปโหลดขึ้น YouTube ก็แค่กดอัปโหลดนะอัปโหลดขึ้น Facebook นะคะก็ง่ายๆนะคะก็คลิกที่โลโก้ของ Facebook ตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีหน้าเด้ง pop up ขึ้นมานะคะก็สามารถเล่น SuperStar เนี่ยได้ทาง Facebook เหมือนกันค่ะอย่าลืมนะคะว่า SuperStar คาราโอเกะออนไลน์ครั้งแรกของเมืองไทยเนี่ยนะร้องฟรีเล่นฟรีเต้นฟรีตลอดทั้งปีทั้งชาติใครก็สามารถเล่นได้ทัพทีมจะชวนอากงอาม่ามาสมัคร user ซะหน่อยอย่าลืมนะคะมาเล่นกันเยอะๆแล้วเจอทัพทีมใน SuperStar ก็อย่าลืมทักกันนะคะมา battle กันได้เลย bye.
Come te po' capì chi te vo' bene? Si tu le parla miezza americano.
ซุปเปอร์สตาร์เพลงเดียวไม่เคยพอ